5 4 3 2โยกโยกค่ะ
ครับ
แสดงความยินดีก่อนวันเกิด
วันเกิดค่ะ
Happy Birthday ค่ะย้อนหลัง
Happy Birthday ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
เมื่อกี้ซีนเมื่อกี้มีการ <laughs> Happy Birthday ย้อนหลังให้ด้วยเป่าเค้ก
ใช่ครับก็ เพิ่งเกิดไปวันที่4ธันวาครับผ่านวันเกิดไปครับ
เออ เป็นยังไงบ้างอะ วันเกิดของเราที่ผ่านมา
ก็ดีครับ happy ดีครับก็เป็น วันเกิดผมอยู่ที่ญี่ปุ่นพอดีครับ
อืไปฉลองเหรอคะหรือว่า
ไปเที่ยวด้วยครับแล้วก็มันพอดีช่วงวันเกิด
อืเป็นไงบ้างฮะอายุเรา สาม
อืมเน้นเลยเหรอ
<laughs> เออมันเพิ่มขึ้นแล้ว
ก็ ใช่ครับเพิ่มขึ้นแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างฮะ
เป็น
ก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมนะฮะ
อืม
ครับยังรู้สึกเด็กอยู่
ความหล่อเขายังบอกว่ายังหน้าเด็กเหมือนเดิมเลยแม้ว่าอีกไม่กี่ปีจะแบบแตะ
ยังหน้าเด็กเหมือนเดิมเลย
เลขสี่แล้ว
เลขสี่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่ต้องพูดหรอกครับแต่ก็ใช่ครับผม
เออ ทราบครับผม
ทราบครับ
เออ
มีคนแซวเยอะไหมคะพี่กับความหน้าเด็ก
ทำหน้าเด็ก
ทุกวันนี้ยังแซวอยู่
ก็มีบ้างครับ
อืม
แต่เราก็ดีใจครับเพราะว่าเราก็happy ครับที่เขาชม
อืมวันเกิดเรามีของขวัญพิเศษอะไรให้ตัวเองบ้างไหม
เออก็มีครับเป็นของเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย
อืมเช่นรถเก่า
ของเล่น
<laughs> จริงเหรอ ซื้อให้ตัวเองเนี่ย
เป็นโมเดลอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ
ล่าสุด แฟนพี่จันจิเขาออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขามีโอกาสแต่งเพลง
อ่าครับ
ให้กับเราอะไรอย่างนี้อืม
ใช่ครับ
ฟังแล้วเป็นไงบ้างคะพี่
น่ารักครับก็มีโอกาสได้ลงโปรโมทให้เขาด้วยครับเขาก็ เป็นซิงเกิลของเขาอะไรเงี้ย น่ารักมากครับฝากติดตามด้วย
เราลองได้ยัง เราลองได้ยังคะ
ยังร้องไม่ได้ เดี๋ยวไปฝึกก่อน
เออแสดงว่าจะได้เห็นโอกาสเคยจะมีโอกาสได้เห็นพี่โอร้อง
ถ้ามีโอกาสก็จะพยายามฝึกอยู่
ก็เรา บอกว่าเราฝึก
เรารู้ไหมคะว่าเขาจะแต่งเพลงให้เรา
อืม
ไม่รู้ครับ
แล้วพอเราได้ฟังแล้วมันแบบว่าสื่อเราแบบ เคอะเขิน อะไร
มันเคอะเขินเหรอฮะมันก็มีความเคอะเขินอยู่บ้าง เราก็มีความแบบว่าน่ารัก
เออจริงๆเรารู้ก่อนไหมว่าเขาจะแต่งเพลงให้เรา
ไม่รู้ครับ
แสดงว่าเนื้อร้องอะไรพวกนี้คือมาจากใจเขาหมดเลยไหม
เขาน่าจะมีคนช่วยแต่ง
อ๋อ
จ้ะ
ทำไมว่างั้นเขาอาจจะแต่งเองนะ
เขาไม่น่าจะเขียนเองทุกคำใช่จ้ะใช่แต่เขาร้องเอง
จริงเหรอ แต่เราได้ถามเขาเนี่ยไหมครับว่าแบบเรื่องแต่งเพลงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเขามีพี่ๆช่วยอยู่ครับมีทีมที่เขาทำ
อืม
เราตั้งเป็นเสียงเรียกเข้าเลยค่ะ
เฮ้ย
เสียงเรียกเขา
เสียงเรียกเขาเสียงริงโทน
ไม่ยังไม่ขนาดนั้นฮะครับผม
เออ
แต่ฟังอยู่ชอบ
โน่นที่
แต่ว่าเขาก็มีแบบของขวัญอื่นๆอีกไหมนอกจากเพลงอะไรอย่างเงี้ย เป็นของขวัญที่เป็นชิ้นอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
เป็นเพลงอย่างเดียว
อืม
<laughs> ทำไมทำไมนิ่งอ่ะครับใช่ครับเป็นเพลงเดียว
<laughs> เออ อืม แต่ว่า happy เนาะปีนี้
happy happy เลย
<laughs> อ่ะพูด
happy ไรเดอร์เลย
เออ
10 ธันวา
เออพูดถึงอีกเรื่องล่าสุดเป็นกระแสมากๆเลยเขาเรียกว่าเออหนุ่มเสื้อปุ๋ย
ครับ ครับ อ๋อครับก็เนี่ยครับไปกับเซียนหลังครับ
เออเป็นไงบ้างครับแบบบรรยากาศวันนั้น
ก็ ยอมรับเลยว่าไม่ได้คิดว่าจะไปขนาดนั้นครับไม่คิดว่าพี่หลังเขาจะพาไปโหดขนาดนั้นครับแต่ก็สนุกครับรู้สึกว่า
อืม อืม
enjoy แล้วก็เป็นอะไรที่ผมว่าหาดูได้ยากอะไรเงี้ยคนดูอาจจะชอบเพราะว่าแบบมันมีความเป็นแบบธรรมชาติสุดๆเลยอยู่กับธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นอะไรที่แบบ ทีมไทยบ้านเขาทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็ไปร่วมแจมก็เป็นประสบการณ์ที่ชอบมากแล้วก็ น่ารักมากเลยครับ
อืมเป็นไวรัลกับคลิปเสื้อปุ๋ย
ใช่จ้ะ
<laughs> มันดูสะอาดไปหมดเลย <laughs> ที่ลงโคลน
ก็ แต่เป็นเสื้อที่น่ารักมากแต่เขาหยิบมาผมก็งงเหมือนกัน
เออ อืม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 
บางเชียว เย็นฉ่ำ
แต่เราเห็นกระแสใช่ไหมครับพี่โอแบบว่าคนเข้ามาคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่แบบคนชอบมากเลยแล้วก็พี่เราก็เห็นโอ้เองก็ไปดูโอ้ก็ชอบมากครับชอบแบบ บรรยากาศอะทีมเซียนหลังน่ารักด้วยครับแล้วก็แบบเก่งกันทุกคนแบบทำอาหารหาปลาทำได้ทุกอย่างอะไรเงี้ยก็เป็นอะไรที่เราเรียนรู้แต่ก็คงไม่ได้ไปอีกแล้วล่ะกลัว
เพราะว่ากลัว
เข็ดแล้วล่ะ
<laughs> มันลำบากขนาดนั้น
มันไม่ลำบากหรอกครับมันก็สนุกสนุกครับ
อืม
ทุกวันนี้มีเสื้อปุ๋ย
ตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มซื้อเลยฮะเดี๋ยวถามเซียนหลังก่อนว่ามีเปล่า
อืม
ครับมันเป็นเสื้อบักหมาอะไรทุกอย่าง
อ๋อเขาจะทำออกมาให้เรา
เปล่าครับมันมีอยู่แค่ 7 ตัวในโลก
เขามีอยู่แล้ว เจ็ดตัวในโลก
ใช่
แล้วหนึ่งในนั้นจะเป็นของเรา
ไม่ที่ผมใส่เนี่ยคืนเขาไปแล้วของเซียนหลังเขา
อ๋อ เขาเอาให้เขาต้องเอาคืนด้วยเหรอ
เอาคืนเขามี 7ตัวในโลก
ระดับมาริโอเขาขอเอาคืน
มีแค่7ตัว
อ๋อ แต่ก็ happy น้องไปที่นู่น
happy มากครับก็แบบต้องขอบคุณเซียนหลังด้วยแล้วก็เพื่อนๆเขาด้วยที่แบบพาผมไปสนุกได้ทำอะไรที่แบบไม่เคยทำ
อืม
พี่โอคะคิดว่าทำไมคอนเทนต์ไทยบ้านถึงได้รับความนิยมคะ
โอ้โหซีเรียสเลยนะ ก็ผมว่าความนิยมที่ได้รับความนิยมคงเป็นความแบบความบ้านๆของพี่ๆเพื่อนๆนะครับแล้วก็ความแบบธรรมชาติแล้วก็ความเก่งของพวกเขาเนาะในการที่แบบว่า ไป ทอดแหไปหาปลาแบบว่ามันมีความธรรมชาติแล้วมีความแบบน่ารักมากครับ
โอเคครับโยค่ะขอบคุณค่ะ
จ้ะ เสร็จแล้วเหรอจ๊ะ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณจ้ะ
ค่ะ
อินเสิร์ตก่อนครับพี่
จ้ะ
กล้องไหนไม่ได้ยกมือนะคะ โยจ๋านี้ค่ะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ พี่โอฝากมือหน่อยนะคะพี่โอกล้องนี้นะ พี่โอค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ พี่โอค่ะกล้องนี้หน่อยนะคะ
ได้ครับ
พี่โอค่ะทางนี้ค่ะ
ได้ครับ
กล้องดูนะคะพี่โอหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
โยกตรงนี้ค่ะ โอเค
ตาจะเหล่แล้ว